ขอเพียงแค่ฮึดเข้าไว้ ฮึดเข้าไป
ทุกคนรู้กันไหมครับ ว่าช้างก้านกล้วยเนี่ยมีตัวตนจริงหรือไม่ในประวัติศาสตร์ไทย ก่อนอื่นเลยนะครับ ข้อมูลที่พวกเราเอามานำเสนอวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตำนาน ซึ่งในแต่ละที่ก็จะมีตำนานไม่เหมือนกัน ฉะนั้นขอให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ช้างก้านกล้วยที่เรารู้จักกันจากหนังแอนิเมชันไทยนั้น ไม่ได้มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะครับ แต่ว่าช้างก้านกล้วยเนี่ยมีพื้นฐานมาจากช้างศึก ซึ่งมีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ไทย แต่ว่าตัวละครของช้างก้านกล้วยเนี่ยไม่ได้มีอยู่จริงในพงศาวดารนะครับ แต่ว่าช้างก้านกล้วยเนี่ยเป็นภาพแทนของช้างศึกไทย โดยเฉพาะช้างคู่พระทัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เรื่องราวแอนิเมชันก้านกล้วยเนี่ยจึงเป็นเรื่องราวที่นำเสนอการผสมผสานระหว่างตำนานจริงและจินตนาการ เพื่อเล่าความกล้าหาญความผูกพันระหว่างคนกับช้าง และสำนึกในความรักชาติให้คนรุ่นหลังเข้าใจได้ง่ายและงดงามครับ แล้วช้างก้านกล้วยเนี่ยมีที่มาจากช้างศึกตัวไหน จริงๆ แล้วช้างก้านกล้วยเนี่ยนะครับมีที่มาหลากหลายแล้วแต่คนจะตีความ แต่หนึ่งในที่มาของช้างก้านกล้วยก็คือ มีที่มาจากเจ้าพระยาปราบหงสาวดี อันเป็นช้างศึกที่ทรงกระทำยุทธหัตถี และเป็นช้างพระที่นั่งของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แต่ชื่อเจ้าพระยาปราบหงสาวดีนั้น เป็นชื่อที่ปรากฏในราชสำนัก แต่ไม่มีเอกสารพงศาวดารที่ยืนยันแน่ชัดว่าเป็นชื่อจริงของช้าง พระที่นั่งของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประวัติช้างเจ้าพระยาปราบหงสาวดี หรือช้างศึกในตำนานที่เชื่อว่าเป็นช้างพระที่นั่งของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยมีประวัติมาจากตำนานราชสำนักบางฉบับ เล่าว่าเจ้าพระยาปราบหงสาวดี เป็นช้างพลายเอกหรือว่าช้างเพศผู้ ซึ่งเกิดในป่าลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนกลาง เป็นแหล่งที่ขึ้นชื่อว่ามีช้างเก่งและฉลาดมากในอดีต โดยลักษณะตามตำนานเนี่ยนะครับ จะเป็นช้างพลายสีเทาเข้ม รูปร่างใหญ่สง่างาม งางาม โค้งยาวสมบูรณ์ กล้าหาญ ไม่ตื่นเสียงอาวุธ ฉลาดและจงรักภักดีต่อควานช้างมาก และเมื่อโตขึ้นก็ได้ถูกคัดตัวเข้าสู่กรมช้างหลวง และได้รับการฝึกเป็นช้างศึก ต่อมาในช่วงที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศอิสรภาพจากพม่า อยุธยาต้องการช้างศึกที่แข็งแรงเป็นพิเศษ เพื่อยืนหยัดต่อการศึก ตามตำนานบอกว่าเจ้าพระยาปราบหงสาวดีเป็นช้างที่เข้าตาพระนเรศวรมหาราชมากที่สุด เพราะนิสัยที่ดุแต่สงบเมื่ออยู่กับเจ้านายและเชื่อฟังควานช้างเป็นพิเศษ จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นช้างพระที่นั่งสำหรับการออกศึกสำคัญ แล้วช้างมงคลที่ได้รับการคัดเลือกในการทำศึกในสมัยอยุธยาเนี่ยต้องมีลักษณะแบบไหน ซึ่งลักษณะช้างมงคลสำหรับทำศึก ซึ่งได้รวบรวมจากตำราคัมภีร์และตำนานต่างๆ สามารถสรุปได้ว่าช้างมงคลในการทำศึกเนี่ยต้องมีลักษณะ 3 ด้านนะครับ ด้านที่ 1 ก็คือ ด้านกายภาพต้องดี เช่น มีงวงยาว งางาม อกผาย เท้าแน่น ลักษณะด้านที่ 2 สีและรูปลักษณ์มงคล เช่น สีเทาดำ สีด่างแบบนักรบ ด้านที่ 3 ต้องมีนิสัยนักสู้ เช่น ใจกล้า ไม่ตกใจ แล้วก็ต้องเชื่อฟังควานช้าง ซึ่งช้างที่มีลักษณะครบทั้ง 3 ด้านนี้ จะถูกเลือกเป็นช้างศึกเอก และหากมีความเฉลียวฉลาดเป็นพิเศษ จะได้รับการแต่งตั้งเป็นช้างพระที่นั่งของกษัตริย์
พระนเรศวรมหาราช หรือพระองค์ดำ ทรงพระราชสมภพเมื่อพุทธศักราช 2098 ณ พระราชวังจันทน์ เมืองพิษณุโลก เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมาราชาธิราช และพระวิสุทธิกษัตรี พระองค์มีพระเชษฐภคินีคือพระสุพรรณกัลยา และพระอนุชาคือสมเด็จพระเอกาทศรส หรือพระองค์ขาว ในวัยเยาว์พระองค์ต้องเสด็จไปเป็นองค์ประกันที่กรุงหงสาวดี ตามคำขอของพระเจ้าบุเรงนอง กษัตริย์พม่า เพื่อแสดงความจงรักภักดีของกรุงศรีอยุธยา พระองค์ประทับอยู่ที่หงสาวดีเป็นเวลา 8 ปี และได้แสดงความสามารถในหลายด้าน จนเมื่อพระชนมายุ 17 พรรษา จึงเสด็จกลับกรุงศรีอยุธยา หลังจากนั้นพระองค์ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระมหาอุปราชปกครองเมืองพิษณุโลก และในปีพุทธศักราช 2127 ได้ประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลง ไม่ขึ้นกับพม่าอีกต่อไป ต่อมาเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2133 ทรงขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 18 แห่งกรุงศรีอยุธยา ครองราชย์นาน 15 ปี จนเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช 2148 รวมพระชนมพรรษา 50 พรรษา เจ้าพระยาปราบหงสาวดี เป็นช้างทรงคู่พระบารมีของสมเด็จพระนเรศวร โดยในประวัติศาสตร์เป็นช้างพระที่นั่งของสมเด็จพระนเรศวรในยุทธหัตถี เจ้าพระยาไชยานุภาพ เป็นช้างที่สมเด็จพระนเรศวรทรงช้างชนะศึกยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา เมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 ในพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิ ระบุเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า เสด็จทรงช้างต้นพระยาไชยานุภาพ เสด็จออกรบมหาอุปราชา ตำบลหนองสาหร่าย ครั้งนั้นมหาอุปราชาขาคอช้างตายในที่นั้น และช้างต้นพระยาไชยานุภาพ ซึ่งทรงแลได้ชนด้วยมหาอุปราชา และมีชัยชนะนั้น พระราชทานให้ชื่อเจ้าพระยาปราบหงสา ในคำให้การชาวกรุงเก่า มีการระบุเหตุการณ์ยุทธหัตถีเพิ่มเติม จากพงศาวดารกรุงเก่า ความว่า ช้างพระนเรศวรถอยหลังไปถึงจอมปลวกแห่งหนึ่งในป่า พุทรายันได้ถนัด ก็เอาเท้าทั้งสองยันกับจอมปลวก ขยับแทงถูกโคนงาช้างพระมหาอุปราชา ช้างพระมหาอุปราชาเบนท้ายจะหนี พระนเรศวรเห็นได้ทีก็เอาพระแสงง้าวฟันพระมหาอุปราชาขาดสะพายแล่ง สิ้นพระชนม์อยู่กับคอช้าง ที่ช้างพระนเรศวรยันนั้นก็มีนามปรากฏว่าพุทรากระแทก เหตุการณ์ยุทธหัตถีเป็นตำนานสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2135 ขณะนั้นพระเจ้านันทบุเรงกษัตริย์พม่า ทรงมีพระราชประสงค์จะยึดกรุงศรีอยุธยาคืน จึงโปรดให้พระมหาอุปราชาผู้เป็นโอรสยกทัพใหญ่มารุกราน สมเด็จพระนเรศวรทรงตระเตรียมกองทัพรับมือ พร้อมตั้งค่ายที่บริเวณหนองสาหร่าย ในเขตตำบลหนองสาหร่าย จังหวัดสุพรรณบุรีในปัจจุบัน เมื่อเช้าวันจันทร์แรม2ค่ำเดือนยี่ปีมะโรง พระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเอกาทศรส เสด็จเข้าสู่สนามรบบนหลังช้างศึก ทรงนำกองทัพเข้าสู้รบกับพม่าอย่างกล้าหาญ ในระหว่างการรบ สมเด็จพระนเรศวรทรงช้างศึกชื่อเจ้าพระยาไชยานุภาพ ส่วนพระมหาอุปราชาทรงช้างชื่อพลายพันธกร ทั้งสองพระองค์ได้ปะทะกันแบบยุทธหัตถี คือการต่อสู้ด้วยอาวุธบนหลังช้าง ซึ่งเป็นการรบที่มีเกียรติและถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดในหมู่กษัตริย์ การยุทธหัตถีครั้งนี้กินเวลาไม่นาน สมเด็จพระนเรศวรทรงฟันพระแสงของง้าวถูกพระมหาอุปราชาจนสิ้นพระชนม์กลางสนามรบ นับเป็นชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ของไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง ชัยชนะในยุทธหัตถีครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการปลดแอกกรุงศรีอยุธยาให้พ้นจากอิทธิพลพม่าโดยสิ้นเชิง ทำให้กลับมาเป็นเอกราชอย่างแท้จริง และส่งผลให้บ้านเมืองมีความสงบเรียบร้อยและมั่นคงยาวนานกว่า 100 ปี